สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาเที่ยวอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อวานเป็นไหลศรีราชานะครับ วันนี้ลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววันไหลนาเกลือนะครับ ก็ไปเตรียมน้ำใส่ละเกือบเต็มละ ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศงานวันไหลนาเกลือนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเติมน้ำอยู่ให้เต็ม นี่เด็กๆก็พร้อมกันละ ไปเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศวันไหลนาเกลือนะครับซึ่งตอนเนี้ย <coughs> ที่บ้านลุงน้ำตาลเนี่ยก็เป็นอยู่เขตนาเกลือนะครับเขตทุ่งกาด ก็ไหลทุ่งกาดด้วยนะครับไหลที่บ้านด้วย แต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เทศกาลไหล นาเกลือปีนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนคนเที่ยวจะเยอะขนาดไหนนะครับมาดูกัน นอนเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ น้องนิว เมื่อวานก็ไปลุยไหลศรีราชามา น้องโอก็เตรียมตัว นี่น้องนิว ฉายาแหนมตุ้มจิ๋ว ไป ตอนนี้น้ำก็กำลังเต็มละ เต็มยัง เต็มแล้วนะครับอ่ะอีกนิดก็เดี๋ยวออกเดินทางกันได้เลย ไปพร้อมแล้วลุย พี่ปอนก็อยู่โน่น เร็ว พร้อมไหม
เนาะ
ลุย
ลุย ลิเวอร์พูลเสื้อลิเวอร์พูลแว่นกับสีแดง
ใช่เจ๋งมาก ตอนนี้ก็เข้ามาเส้นพัทยาเหนือนะครับจะทะลุไปวงเวียนปาโลมาเพื่อ วิ่งตรงขึ้น นาเกลือนะครับ จะสตาร์ทก็เมื่อกี้ก็โอ้โหสตาร์ทมานะคนเล่นกันเยอะมาก ตอนนี้ก็จะ ไปสตาร์ทที่วงเวียนปาโลมาตรงพัทยาเหนือนะครับ หน้าโรงแรมดุสิต ไป ช่วงนี้เป็นช่วงพัทยาเนี่ยเขาจะเล่นกันพรุ่งนี้นะครับจะส่วนใหญ่ หรือจะเล่นตอนเย็นๆนะครับตอนจะมืดตอนมืดเนี่ยเขาจะเล่นกันเยอะ แต่ถ้าเป็นกลางวันนะก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับบริเวณนี้ ถ้าเป็นพรุ่งนี้จะเยอะมาก ถ้าเป็นพรุ่งนี้นะครับใครเข้ามาต้องทำใจนะครับว่า พรุ่งนี้พัทยาเนี่ยถ้าคุณเข้ามาคุณได้ออกตอนมืดๆแน่นอน ได้ออกตอนมืดแน่นอนนะครับเพราะว่า วันไหลพรุ่งนี้คนจะเยอะมาก ไป ตอนนี้ก็ปะปายไปนิดๆไม่เยอะ ตอนนี้ก็มาอยู่บริเวณเทอร์มินอลพัทยาเหนือนะครับห้างเทอร์มินอล นี่นะครับมีเครื่องบินอยู่นู่น แล้วดูข้างหน้านะครับรถน้ำดับเพลิง ดู กำลังฉีดน้ำสนุกสนานเลย อันนี้เป็นรถน้ำของน่าจะเป็นของโรงแรมลองบีชหรือไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิด อ๋อ บจก.นำเฮงเจริญกิจวอเตอร์นะครับ ทรานสปอร์ตเป็นรถน้ำนะครับฝรั่งเหมามาเที่ยว ฝรั่งได้ทำการเหมามาเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเที่ยวแล้วตอนนี้มีปาร์ตี้โฟมอยู่นี่นะครับนี่ ที่หน้าห้างเทอร์มินอลนะครับมีปาร์ตี้โฟมอยู่ นี่เลยโฟม ฟองกระจายอยู่เนี่ย นี่นะครับ เขามีปาร์ตี้โฟมอยู่ตรงนี้ เห็นฟองไหม ลอยละลิ้วปิวละล่องอยู่ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะออกขวาไปเพื่อไปนาเกลือนะครับ จะไม่ลงไปชายหาด โอ้เขามีสวนน้ำให้เด็กเล่นด้วยตรงนี้ นี่นะครับมีสวนน้ำให้เด็กเล่น มีเป็ดมีอะไร จุดนี้นี่แต่ก่อนเป็นห้างเบสซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับลุงน้ำตาลเคยทำงานอยู่นี่เดี๋ยวนี้เขาทุบเป็น เธอเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรสักอย่าง แล้วก็มีโรงแรมตรงนู้นน่ะ สวยเลยไม่รู้ชื่อโรงแรมอะไรเดี๋ยวต้องไปดู เนี่ย เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาออกไปครับ ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับชาวต่างชาติ มาเต็มเลยโน่นรถเริ่มติดแล้วฝั่งโน้นฝั่งเข้านาเกลือนะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะเข้าฝั่งนาเกลือนี่ ไปนี่วงเวียนปาโลมานะครับอันนี้เป็นวงเวียนใหม่นะครับวงเวียนเก่าสมัยที่ลุงน้ำตาลเคยอยู่เคยทำงานเนี่ยจะเป็นตัวเก่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตรงไปนี่ก็จะลงชายหาดนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าตรงไปเนี่ยจะลงชายหาด โรงแรมดุสิตธานีเครือดุสิตธานีนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ เลนที่จะขึ้นไปนาเกลือแล้วนะครับ ไป ก็รถจะติดยาวไปจนถึงนาเกลือนะครับเส้นนี้ นักท่องเที่ยวเต็มเลย สองฝั่งทาง นี่นะครับเล่นน้ำอยู่ ก็บรรยากาศ วันไหลนาเกลือนะครับวันนี้เมื่อวานเนี่ยลุงน้ำตาลพาเด็กๆไปเล่นวันไหลศรีราชานะครับวันนี้เป็นไหลนาเกลือ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันไหลพัทยานะครับ เนี่ยโรงแรมอันนี้ สวยมากเลย ชื่อโรงแรมอะไรเอ่ย เดี๋ยวต้องไปดูเนี่ย เขาทำคล้ายๆยานอวกาศนะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับก็มาเล่นน้ำสงกรานต์ ก็ประเพณีสงกรานต์ไทยเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ เวลาเมษายนเนี่ยนักท่องเที่ยว ชอบมากที่จะมาพัทยานะครับเพื่อ มา เล่นสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์บ้านเราเนี่ยมันดังไปทั่วโลกนะครับต้องบอกเลย ไป ขึ้นไป ทางนี้เลยทางนาเกลือ อยากรู้นะครับว่าอันนี้มันเป็นโรงแรมอะไรสเปซนะครับสเปซโฮเทล นี่นะครับสองฝั่งทาง เล่นน้ำกันชุ่มฉ่ำเลย ก็เหมือนทุกที่นะครับเนี่ยข้างทางก็จะมีอาหารมีแป้งมี อุปกรณ์เล่นน้ำเนี่ย จำหน่ายเต็มสองข้างทางนะครับ ก็เป็น ช่วงเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะนำพวกปืนฉีดน้ำพวกอะไรเนี่ยมาขายนี่ก็รถขายน้ำแข็งนะครับนี่ ก็โอเคเลยก็คือ ไอ้นี่ไป เที่ยวด้วยทำธุรกิจไปด้วยนะครับ ไป เราก็จะไปตรงไปเรื่อยๆให้เด็กเล่นน้ำไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ท้ายรถกัน ลุงน้ำตาลก็เป็นหน้าที่พลขับนะครับ นี่นะครับแม้แต่สุนัขก็ยัง อยากจะเล่นน้ำ ก็ยังขยับไปไหนไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ ผ่านไปเป็นเวลาเกือบ20 นาทีแล้วนะครับลุงน้ำตาลยังไม่ได้ไปไหนเลย ก็ บรรยากาศส่วนใหญ่ก็จะเป็น นัก ท่องเที่ยวของไทย ปนกับของ ต่างชาตินะครับ ก็ สนุกสนานกันไปนะครับวันสงกรานต์เย็นชุ่มฉ่ำกันไป นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวน่าจะเป็นชาวจีนนะครับ น่าจะเป็นชาวจีนก็เล่นมาเล่นกันแบบสนุกสนานกันไปนะครับ นี่มันอยู่รถคันโน้น บางคนก็มาจากกรุงเทพนะครับมาเพื่อมาเล่น นี่นะครับ <laughs> ก็สนุกสนานกันไปครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ตอนนี้ก็มาได้อยู่ประมาณแค่ประมาณ200 เมตร 200-300 เมตร ติดยาวนะครับ นะครับ ก็ชุ่มฉ่ำกันไป ก็รดน้ำนะครับของจันทอง นี่นะครับส่วนใหญ่โซนนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ คนไทยครึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติครึ่ง ก็สนุกสนานยาวๆไปนะครับมืดเหมือนเดิมวันนี้ ไหล นาเกลือนะครับ ตอนนี้ก็ มาโซนส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยแล้วนะครับเพราะจะเข้าตัวนาเกลือแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยนักท่องเที่ยว ที่มาเล่นน้ำคนไทยนะครับตรงนี้ ก็เป็นวัดโพนะครับ ไปก็ให้เด็กจอดเล่นน้ำกัน ไปก็ให้เด็กจอดเล่นน้ำกัน ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะไปให้สุดลานโพนะครับไปที่ตลาดลานโพแล้ววนย้อนกลับมานะครับแล้วก็ไปออกเส้นทางเดิมที่จะออกพัทยาเหนือนะครับ อันนี้ยังไม่ครบรอบนะครับขนาดวนยังไม่ครบรอบก็จะมืดละ ไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึงตลาดลานโพเลยนะครับเพิ่งถึงเลยแยกวัดโพมานิดหนึ่ง ยังไม่ทันจะครบรอบนะครับ ตอนนี้เพิ่งถึง ประมาณ เลยวัดโพมาได้ไม่ไกลนะครับก็จะมืดแล้วไปก็ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็จะ1 ทุ่มแล้วนะครับยังไปไม่ถึงลานโพนะครับตอนนี้ยังอยู่แค่ประมาณซอย14เอง บรรยากาศสองฝั่งทางนะครับ คาค่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว ไม่มีทีท่าว่าจะยอม ยาวไปครับยาวไป ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มละ ยังไปไม่สุดทางนะครับก็ เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็มาปิดคลิปที่ตรงนี้ดีกว่า สำหรับ EP นี้ลุงน้ำตาลพาเพื่อนๆมา เล่นสงกรานต์วันไหลนาเกลือนะครับ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ